เฮ้ยวันนี้ฉันจะมาหาจระเข้ยักษ์กันนะแต่ทำไมฉันไม่เจอจระเข้สักตัวเลยเฮ้ยฉันรู้สึกเซ็งมากๆเลยเนี่ยฉันออกมาตั้งแต่ตีห้าเลยทำไมไม่เจอจระเข้เนี่ยโอ้โหจระเข้มันหายไปไหนเนี่ย
ผมว่าจระเข้มันไม่มีจริงหรอกครับนายพลนายพลโม้หรือเปล่าครับนายพล
เฮ้ยฉันไม่ได้โม้หรอกนะฉันไม่ได้โกหกด้วยเฮ้ยมันมีจริงนะจระเข้ฉันไม่ได้จะอู้งานสักหน่อยอ่ะมันมีจริงนะจระเข้โอ้ยเดี๋ยวพาไปดู
เอ้ยกลับบ้านกันดีกว่านะครับนายพลผมเริ่มง่วงง่วงเลยครับนายพลโอ้ยง่วงมากเลยครับนายพลกลับบ้านดีกว่านะครับนายพลโอ้ผมง่วงมากเลยครับ
ก็ฉันไม่อยากกลับอ่ะ เอาเฮ้ยพลทหารพลทหารไปไหนอะพลทหารเอาชิบหายแล้วไงเฮ้ยพลทหารเฮ้ยไม่มีขานตอบเลยเฮ้ยพลทหารเฮ้ยพลทหารเฮ้ยพลทหารไปไหนเนี่ยเฮ้ยพลทหารหายเฮ้ยเฮ้ยพลทหารไปไหนเนี่ยโอ้อยู่ไหนเนี่ยโอ้ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีเฮ้ยตรงพลทหารเฮ้ยพลทหารไม่พลทหารหายไปไหนเนี่ยโอ้ my god พลทหารโดนจระเข้กินหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเรื่องที่ฉันกูมันจะเป็นเรื่องจริงเหรอวะเนี่ยเออเนี่ยนั่นนั่นพลทหารใช่ไหมเอาพลทหารเจอตัวแล้วเอาพลทหารทำไมอยู่แบบเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่าละ
ตายสอง กินเขาจะกินแกหมด
กลัวแล้ว
ไอ้เจ้าพวกแบบนางโง่งอมงอม
หวำหวำอยู่มนุษย์ได้กินทุกวันเลย
Tomorrow.
เฮ้เฮ้เฮ้ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วนะบักแตงโมเมื่อไหร่เราจะถึงสักทีอะโอ้โหนี่เราขึ้นภูเขามาแล้วนะเพื่อนโอ้โหไหนบอกจะมาปิกนิกไงอะแต่ทำไมฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่นายเรียกเรามาทำไมอ่ะโอ้โหเรียกมาตั้งแต่เช้ามืดเลยเรียกมาตั้งแต่ตีสี่อ่ะแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ถึงสักทีอ่ะตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะนายรู้เปล่าบักแตงโมโอ้โหฉันรู้สึกเครียดเครียด
เออนะพวกนายอย่าบ่นไปนะอยากจะสบายพวกนายก็ต้องรีบขึ้นมานะมันต้องเสี่ยงความลำบากนิดนึงนี่คืออย่างนี้
โอ้ยพ่อจ๋อแม่จ๋อหนูเริ่มหิวข้าวแล้ว
เฮ้ยตัวรู้ด้วยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมากับบักแตงโมทีไรเหนื่อยทุกทีไม่ใช่เหนื่อยกายนะเหนื่อยใจ โอ้ยโอ้ยเหนื่อยชิบหายแล้ว
เออฉันลืมถามในระบักแตงโมทำไมนายชวนพวกเรามาแต่ไม่ชวนเปิ้ลมาล่ะฉันงงมากเลยแล้วไอ้เปิ้ลไปไหนอะฉันงงมากไอ้เปิ้ลเพื่อนเราอะมันต้องมาด้วยนะเพื่อนโอ้นายจะทิ้งไอ้เปิ้ลไม่ได้นะเพื่อนนายต้องชวนมันมาด้วยแต่มันจะกวนส้นตีนไปหน่อยก็เถอะ
เออนะไม่ต้องไปคิดมากไอ้เปิ้ลกำลังไปกดเงินซื้อของกินให้เราอยู่นะอืมต้องอิ่มแน่ๆเปิ้ลรวยเอ๊ะทำไมกดไม่ได้ได้ตู้ เอ ที เอ็ม เฮ้ยทำไมกดไม่ได้โอ้ตู้ เอ ที เอ็ม มันเสียแล้วเนี่ยเฮ้ยกดไม่ได้จะจะกดกันยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยตู้ธนาคารของฉัน
ไอ้ยานี่มันก็สองชั่วโมงนะกด เอ ที เอ็ม อะไรนักหนาเลยเนี่ยขอดูบัตรเครดิตดิว่าไม่ค่อยมีตังค์อยู่ด้วยนะรีบกดเร็วๆดิโอ้ยอยากไปกดเงินซื้อของกินให้เพื่อนแทบใจจะขาดแล้ว
เฮ้ย angry angry โมโหสุดๆนี่นี่กดธนาคาร ธนาคารมันใช่จะตายเลย
เอาเฮ้ยคุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเอาธนาคารมันเสียเหรอเนี่ยอ๋อแล้วทำไมบอกแล้วตั้งแต่แรกโอ้โหเครียดเลยเนี่ยโอ้ฉันต้องมายืนรอสองชั่วโมงเสียเวลาชีวิตชิบหายเลยโอ้ my god แล้วทำไมนายไม่ดูให้ดีๆล่ะปล่อยให้ฉันยืนหาพ่อ
ฉันอนุญาตเสียเวลาทำเล็บฉันหมดปะโถเอ้ยนี่นี่นี่ตีเลยตีเลยทำไมฉันเสียเวลาทำเล็บนี่เนี่ย
เออ ดีเลยพลังหัวพิฆาตเขาหลังก็บอกด้วยแล้วว่าธนาคารมันเสียไม่ต้องให้ฉันมายืนรอ
ไอ้หยาทะเลาะกันเองแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยว่าแล้วมันต้องออกมาเป็นแบบนี้ โอ้น่าขำขันจริงๆ
เมื่อกี้แก
เลยเหรอเฮ้ยตายซะเ
โอ้ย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 ขอโทษ
โอ้ยจะจะเป็นลมแล้วเนี่ยไอ้เปิ้ลมันก็ตะ ต้องโดนเรื่องสวยๆแน่ๆเลยนายส่งไอ้ตัวสวยนั่นไปทำไมอะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่นาพวกนายก็ดันหลับกันหมดเนี่ย
โถ่แล้วกว่าจะได้กินข้าวปะโถ่จะเป็นลมตายดีกว่าแบบนี้แม่
เอองั้นเดี๋ยวฉันไปหาน้ำกินก่อนนะเพื่อนโอ้โหไปหาน้ำกินดีกว่าโอ้โหแอบมากินน้ำตรงนี้นี่สบายใจจริงๆเลยอืมอืมน้ำอร่อยมากเลยอืมมีเค็มๆนิดนึงด้วยโอ้อูมามิโออิชิอืมอืมน้ำโอ้น้ำอร่อยมากโอ้ยเย็นเย็นสบายจริงเลยโอ้โหเย็นมากโอ้ได้อาบน้ำได้กินน้ำอร่อยมากโอ้ยน้ำสดชื่นสดชื่น น้ำนี่เป็นของฉันคนเดียว
เอ้ยเจ้าพวกมนุษย์หน้าโง่ <laughs> มาให้ข้ากินอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่มันเสียงอะไรนะเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ้จระเข้จระเข้จระเข้โอ้โอ้ขึ้นนี้โอ้
ตายสาว
อร่อยมากเลยส่วนนี้เหมือนขาหมู อร่อยมากเลยอร่อย
ต่อไปก็พวกข้างบน <laughs> ฉันจะกินพวกแกให้หมดเลย <laughs> เอาให้สูญพันธุ์กันไปข้างนึง
โอ้บักแตงโมตอนนี้ฉันเริ่มโมโหหิวแล้วเนี่ยฉันหิวข้าวมากเลยฉันอยากจะกินอะไรก็ได้ลองท้องก่อนก็ได้ตอนนี้เอาของออกมากินหน่อยสิ
ได้เลยได้เลยแต่นะห้ามบอกไอ้เปิ้ลกับเจ้าโก้นะว่าฉันแอบเอาของกินมานะ <laughs> นี่คือเค้กสุดพิเศษของฉันฉันทำเองแหละ <laughs> ถึงมันจะเหมือนก้อนขี้ไปแต่ก็เถอะแต่ว่ามันก็กินได้นะมันก็คืออาหารนั่นแหละมันก็คือเค้กที่ฉันทำเองนะ
โอ้ว้าวน่ากินมากเลยบักแตงโมขอกินหน่อยได้ไหมโอ้อยากจะกินมากเลยฉันก็จะไม่บอกใครแล้วสักดาโอ้อยากกินมากเลยอืมขอกินหน่อยน้องงมงมอร่อยมากรสชาติหวานอูมามิ
มาละตาฉันบ้างละไหนขอกินซิขอกินละนะ อร่อยมากเลยเค้กนี้
อร่อยมาก โอ้ยอร่อยมากเลยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยเค้กที่จะทำเองจะอร่อยขนาดนี้ที่จะไม่กันเถอะพูดเองชมเอง
หน่อยแน่พวกมนุษย์โสโครกมาแอบอยู่ตรงนี้เองเหรอ <laughs> ฉันจะกินพวกแกให้เหมือนเค้กนั่นเลย
เฮ้ยแย่ยักษ์เฮ้ยแย่ยักษ์โอ้ my god โอ้ยเฮ้ยบักแตงโมเฮ้ยมีแย่ยักษ์อยู่ตรงนี้ด้วยโอ้น่ากลัวมากเลยช่วยฉันด้วยโอ้แย่ยักษ์โอ้กลัวมากโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากเจออะไรอีกแล้ว
แย่ยักษ์บ้าเกสีฉันจะกินเกซ่ามังอาจมาล้อเลียนฉันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยฉันหิวมากเลย
บักแตงโมนี่นายพูดอะไรของนายเนี่ย
โอมเค้กอันนี้จะไปสู้กับเจ้าจระเข้ยักษ์นั้นซะและจัดการไม่ให้ได้ล่ะเอาด้วยพลังเวทมนต์ของฉันพ่อมดที่เก่งที่สุดในโลกเอาไปซะนี่เจ้าเค้กอันนี้เจ้าจงสู้กับจระเข้ยักษ์นั้นซะนี่ด้วยพลังของพ่อมดที่เก่งที่สุดในโลกเอาไปซะนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเฮ้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าจะทำอะไรฉันเลยนะโอ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยโอ้ฉันหวาดกลัวมากโอ้คุณคุณเป็นอะไรอ่ะโอ้โอ้โอ้ผมช่วยใช่ไหมครับ
นายรีบไปจัดการจระเข้ยักษ์นั้นเลยก่อนที่มันจะอาละวาดไปมากกว่านี้นะเค้กแมนนะฉันฝากนายด้วยล่ะ
ได้ได้ได้ครับพ่อได้เลยครับเดี๋ยวผมจะปกป้องให้เองโอ้ลาก่อนครับโอ้ เขาไปกันหมดแล้วเอาเลยเจ้าจระเข้ยักษ์เต็มตัวตายซะฉันจะจัดการแกซะด้วยพลังแห่งเค้กเอาเต็มตัวไปเลยนี่พลังแห่งเค้กเอาไปกินซะนี่เอาไปกินนี่กินของจริง
ข้าเกือบตายเพราะเค้กคนเนี่ย
ว้า
อีกหน่อยจะแกเค้กแบบตายซะนี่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 ฉันจะไม่ยอมกินเค้กแต่ขอกินรองท้องก่อนแล้วกัน
วไม่
แค้นแค้นแค้นมากนี่มังอาจมาทำกับฉันอย่างนี้
ในที่สุดอ้วนก็รอดมาได้ อ้วนนึกว่าอ้วนจะไม่รอดซะแล้วเกือบโดนแซงกระทืบไปแล้วเมื่อกี้โอเคเงี้ยมาหาของกินก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวพวกบักแตงโมจะหิวท้องไส้กิ่วกันซะก่อนนะโอเคมาเลือกของกินกันเลยโอ้อันนี้ทาโก้ก็น่ากินอันนี้กล้วยโอ้โหหอมมากโอ้โหนี่มีเค้กด้วยโอ้มีทุกอย่างเลยมีน้ำโค้กมีน้ำอะไรด้วยโอ้สุดยอด อะไรโอ้หอมมากหอมมากอ่ะงั้นเช้าอันนี้ละกันพวกบักแตงโมต้องชอบแน่ๆนี่คือกล้วยเฮ้ยฉันขอนะเนี่ยนี่ของฉันฉันเลือกก่อนนะเฟ้ย
โอ้อะไรนี่ของฉันต่างหากฉันเลือกก่อนไฟเฮ้ยไม่ให้หรอกเฮ้ยเฮ้ยของฉันเอามาเดี๋ยวนี้นะ
ของอ้วนตั้งหากเพื่อนอ้วนกำลังหิวท้องไส้กิ่วนะว่าจะให้ลิ้นง่ายๆเลยยังไงนี่นี่เอามาไอ้ของอ้วนของอ้วนกับเพื่อนอ้วน
ของฉันของฉันอ๋อของฉัน
ของอ้วนของอ้วนกับเพื่อนอ้วนเอามาเดี๋ยวนี้นะเอามา
ของฉันของฉันบอกแล้วของฉันเลย โถ่เอ้ยนี่เราต้องรับกรรมซวยอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้เจอจระเข้ยักษ์เลยเนี่ยโอ้ my god ฉันรู้สึกเครียดเครียดโอ้ตายแน่เรา
ไม่เป็นไรฉันโทรบอกซูเปอร์ฮีโร่ให้มาช่วยแล้วแล้วล่ะฉันจ้างมาราคาห้าร้อยบาทเองนะซูเปอร์ฮีโร่คนนี้จงออกมาคนนี้ชื่ออะไรรู้ไหม
เดี๋ยวฮอกเองครับผม
ช่วยจัดการจระเข้ยักษ์ให้เราด้วยเถอะนะครับผมผมขอร้องล่ะผมกลัวกลัวมากเลย
ได้เลยหนูน้อยเดี๋ยวฮอกจะจัดการจระเข้ยักษ์ให้หนูน้อยเองนะ Hulk smash เอาเดี๋ยวตัวตายซะ แกต้องเจอพลังหมัดของฉันหมัดที่ส่งอเมริกันมาแล้วนี่ตายซะนี่โอ้ยโอ้ยมือฉันมือหักโอ้ Hulk smash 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 ว้าวน่ากินจังเลยขอกินหน่อยได้ไหม โอ้เนื้อมนุษย์กำลังมันห้ารังสีเหรอเนี่ยโอ้กับมันห้ารังสีเต็มไปหมดเลยฉันชอบมากโอ้อร่อยมากเลยขอบคุณนะบักแตงโมโอ้อร่อยมากเลยทำไมก็ตามพวกแกแล้ว
เออชิบหายนะไงฮะก็จัดการไม่ได้หรอวะเนี่ยเอ้ยนายไปแทนละกันนะเดี๋ยวจะขอหนีไปก่อนละกันนายไปตัวลอยละกันจะไปก่อนแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอหนีก่อนโอ้ความหวาดกลัวความหวาดกลัวตายซะ
อย่านะ
ฉันรอดมาได้ไงวะเนี่ยเกือบตายไอ้ทองตายแล้วใช่ไหมเออยังมีชีวิตอยู่ไหมไม่น่าจะมีชีวิตแล้วล่ะแต่หัวใจออกขนาดเนี้ยเออไอ้ทองตายแล้ว
ไม่ตายก็เหี้ยแล้วบักแตงโมกูโดนขนาดนั้น
ไม่เป็นไรทองกูจะแก้แค้นให้มึงเอง กูจะเกินเลือดเลยจระเข้ยักษ์นั่น เวียมากมาแล้วครับพอกินเจ้าแล้ว ข้าจะกินเจ้าให้หมดตัวไปเลย ข้าพร้อมกินมากเตรียมตัวตายซะไอ้จระเข้โสโครกอย่าจะจัดการแกซานี่เรื่อยเรื่อยนี่เรื่อยด้วยความเกลียดแกนะเฮ้ยอย่านะไอ้ไอ้ไม่นะ
โอ้เนื้อแบบแตงโมอร่อยขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้ยอร่อยมาก เดี๋ยวนี้เชโอ้โอ้โอ้ภัตตาคารก็สู้ไม่ได้เนี่ยอาหารแบบเนี้ยอร่อยมากเออมันสดไง อร่อยดับดับไอ้
ไอ้ยานี่มันยังนานกันมาแล้วนะนี่มันสิบชั่วโมงแล้วนะอ้วนต้องรีบเอาของมาให้เพื่อนกินแล้วนะเพื่อนอ้วนจะอดตายอยู่แล้วนะเพื่อนอ้วนคงไส้กิ่วแน่ๆเลยตอนเนี้ยเร็วๆเลยรีบคิดเดี๋ยวเพื่อนอ้วนจะตายก่อนแล้วเราเราเลย
เจเกเรแมนกล้ามของคุณใหญ่มากเลยนะคะฉันชอบมากเลยคุณหล่อมากเลยนะคะคุณเจเกเรแมน
โอ้ยพูดแบบนี้ผมก็เขินนะครับเนี่ยโอ้โหไม่มีใครเคยชมผมแบบนี้มาก่อนเลยผมรู้สึกเขินมากเลยโอ้ใจเกเรมาเลยโอ้แต่ผมไม่ได้เอาเงินมานะครับวันนี้ผมรู้สึกเขินเขินโอ้ทำยังไงดีแล้วราคาให้ผมได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะลดราคาจากสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือสามร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะคุณเจเกเรแมนโอ้ยเจ็บนะโอ้ยเจ็บมากอะ
ทำไมมันแพงอย่างนี้โอ้แล้วนิดเดียวเองโอ้เราคงไม่ใช่แฟนกันแล้วเราคงไม่ใช่คู่รักกันแล้ว โอ้ดีตายซะ บาย
ไอ้ยาทำไมช่วงนี้มีแต่คนนอนยาวๆเยอะจังเลยอ่ะ โอ้นอนยาวๆอีกแล้ว โอ้ไม่ได้ซื้อของดี
โอ้ยทำไมวันนี้มันเป็นวันซวยจังเลยวะเนี่ยโอ้เครียดเครียดมากเลยนี่ตีหัวมองอัดไอ้เหี้ยไอ้ตัวแดงแกนี่มันตัวซวยจริงๆ
โอมงกูสโอมงกูสโอมงกูสแหละ
ไอ้หยาพอดีเลยมีของกินให้เพื่อนว่าแล้ว มีสามคนมาดีเลยมีน้ำโค้กสองป๋องแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์อันหนึ่งโอ้เพียงพอให้สามคนนั้นกินพอดีเลยแบ่งๆกันกินแล้วกันนะ จะได้เอ็มเอ็มว่าไปก่อนนะไอ้หยานี่มันจระเข้ยักษ์นี่หว่าอย่าทำอะไรอ้วนเลยนะอ้วนกลัวกลัวอย่าทำอะไรอ้วนนะอ้วนหวาดกลัวมากแล้วทำไมรู้ว่าอ้วนอยู่ที่นี่จระเข้ยักษ์มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็บักแตงโมเพื่อนแกบอกนี่หว่า
โอ้ข้าคือทานอสข้าจะมาจัดการเจ้าเองข้าจะ snap the finger ให้เจ้าตายไปซะเอาเลยนะเตรียมตัว
Snap the finger
เจ้าหายไปซะจระเข้ยักษ์หน้าโง่
เฮ้ย Snap the finger เฮ้ยทำไมใช้ไม่ได้ผลน่ะเฮ้ย
ดูเหมือนว่าจระเข้นี่มันจะเรียนเวทมนต์อาคมด้วยนะโหจระเข้อะไรวะเนี่ยโอ้ลืมไปจัดการมาเร็วๆเลยลืมมีพลังเวทมนต์เหนือกว่ามันทำไมสู้มาไม่ได้รีบๆจัดการมาเร็วทันนะคุง
ฉันเป็นตัวร้ายแต่ทำไมฉันต้องช่วยแกด้วยล่ะเออไม่เป็นไรฉันจะ snap the finger จัดการมันเองไม่เป็นไรฉันอยากจะช่วยแก
อย่านะ
Oh my gosh
ชาละวันแล้ว
งอมงอมงอมมื้ออาหารที่อร่อยที่สุดสุกที่สุดแล้ว อร่อยมาก อร่อยสุดๆ